4 อย่างเนี้ยถ้าคุณจับได้แล้วมีทั้ง4อย่างครบนะยังไงยังไงมันก็เป็นโอกาสแต่ถ้ามันไม่ได้ครบ4แต่ว่าให้มีอย่างน้อย1 2 3 4 1 2 3อะไรก็ยังดีอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่ Nanaaphan มีคนที่อยากทำไผ่แต่ว่าเขาก็อยู่พื้นที่ต่างจากที่ลุงกลมอยู่นะลุงกลมเนี่ยอยู่ปราจีนบุรีตรงนี้มันก็เป็นโอกาสของลุงตรงที่ว่าไผ่ปราจีนบุรีเนี่ย100 ปีแล้วนะแต่ส่วนใหญ่เป็นไผ่หน่อตอนหลังมาก็ไผ่ลำนี่ก็ประมาณเกิน50 ปีแล้วล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าแหล่งนี้มันโอกาสมันดีอันนี้ถ้าคุณอยู่ไอที่อื่นล่ะโอกาสมีไหม ทีนี้ลุงกลมเลยมาสรุปไว้สี่อย่าง ให้คุณพิจารณานะว่า4อย่างเนี้ย มันเป็นโอกาสคุณไหมหนึ่งข้อที่1นะคุณอยู่ในพื้นที่นั้นน่ะคุณเป็นคนที่ทำก่อน นะทำก่อนไหม ทำแตกต่างจากเขาไหม ทำดีกว่าเขาไหมแล้วเวลาจะทำให้ทำนานพอ4อย่างเนี้ยถ้าคุณจับได้แล้วมีทั้ง4อย่างครบนะยังไงยังไงมันก็เป็นโอกาสแต่ถ้ามันไม่ได้ครบ4แต่ว่าให้มีอย่างน้อย1 2 3 4 1 2 3อะไรก็ยังดีอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าอันนี้ผมลุงอยากจะลงรายละเอียดนิดนึงคือทำก่อนเนี่ยหมายความว่าเอาตัวอย่างลุงดีกว่าไม่ต้องไปพูดเยอะเยอะตัวอย่างลุงเนี่ยลุงไม่ได้ทำไผ่ก่อนใครนะเพราะที่ประจินนี่ก็ทำมาก่อนแม่ยายผมนี่ก็ทำมาก่อนเลยแต่เขาทำไผ่ตรง นะลุงไม่ได้ทำก่อนนะครับเขาทำไผ่ตรงกันมานานแล้วแสดงว่าข้อนี้ลุงตกไปลุงไม่ได้ทำก่อนต่อมาลุงทำแตกต่างครับคือเขาทำกันก็ทำไผ่ตรงแต่ลุงมาทำเนี่ยทำไผ่หลายๆชนิดนี่ทำต่างแล้ว ทำต่างจากเขานะคือเรามานั่งคิดว่าเอ๊ะเขาทำกันในส่วนใหญ่ก็ไผ่ตรงไผ่เลี้ยงไผ่รวก มีลำมาลอกบ้างนะนี่คือเดิมๆของปราจีนบุรีนะลุงมาทำนี่ค่อยๆเก็บสายพันธุ์ทำไมรู้ไหมพอมันทำมันนึกรักเองอยากได้พันนั้นพันนี้พันโน้นมันก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเราขยายไปอ้าวเกิดมีคนมาต้องการอ้าวเราก็แบ่งปันไปคำว่าแบ่งปันนี่คือขายนะไม่ใช่แบ่งปันแล้วให้นะเพราะว่าไอ้ที่ให้ก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายอันนี้คือทำ ต่างแล้วนะ อันนี้ต่างแน่ๆนะต่อมาทำดีกว่า ทำดีกว่าหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนอื่นๆเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้นะครับหรือเขาก็ศึกษาในส่วนที่มันไม่ได้ครอบคลุมมาก ไม่ได้องค์ทั้งหมดนะแต่ลุงกลมเองก็ต้องแหมยกหางตัวเองสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าเราก็มีข้อมูลพอสมควรแต่ถามว่าอู้ตั้งแต่ทุกอย่างเป็นหมดทุกอย่างไม่เป็นนะเดี๋ยวจะว่าโอ้โหลุงกลมนี่งั้นก็เป็นด็อกเตอร์ไปแล้วมั้ง <laughs> แต่เราก็ทำดีกว่าคือเราก็มีการที่จะศึกษาเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นอยู่กับตัวมันนะครับดีกว่านะอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันที่4ข้อที่4คือทำให้นานพอ ลุงเนี่ยอยู่กับไผ่มาเนี่ย15 ปีแต่จริงๆไอ้เรื่องหน่อไม้ด้วยก็34 ปีถ้าเรื่องหน่อไม้ด้วยนะอยู่กับไผ่มาเนี่ยให้มันนานพอมันตกผลึกเองครับไอ้คำว่านานเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหปีนี้ฉันผ่านไปด้วยความยากลำบากไม่ใช่มันมีความรัก นะภาษาฝรั่งเขาเรียก passion ดอกรังซะหน่อยดอกรังซะหน่อยจริงๆมันก็เขาเรียกว่าความลุ่มหลงด้วยความเอาจริงเอาจังกับมันไม่รู้นะตอนนี้ถ้าเห็นต้นไผ่นี่นะกับเราเห็นอย่างอื่นเราเห็นต้นไผ่มันมีความน่าสนใจไงเราก็เลยมองว่าตัวนี้มันแต่ขอให้ทำให้นานพออย่างเราทำมานานเนี่ยเราก็เขาเรียกยืนระยะได้ ยืนระยะได้นะคือเราก็พิจารณาตลอดนะว่ามันจะเป็นยังไงอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่เราที่เรามองไปอนาคตของไผ่นี่นะในมุมของลุงนะอุ้ยมันมีความงดงามมาก เพราะอะไรรู้ไหมเอาง่ายๆอะไผ่นี่มันถ้าเชิงวิชาการนี่นะมันโตเร็วที่สุดในโลกนะแค่ข้อเดียวนี้ก็โอ้โหกินขาดแล้ว แล้วมันไปได้ไม่รู้ทุกเขาเรียกไปทุก ประเด็นทุกมุมทุกรูเลยมันไปได้หมดอ่ะ นะเพราะฉะนั้นมันก็โอกาสของเราว่าตรงนี้รูนี้ตันก็ไปช่องนี้ไปช่องโน้นได้อะไรได้ทุกอย่างนะอันนี้ก็คือโอกาสของมันอ้าวสรุปคือโอกาสของไผ่มันดีมี4อย่างโอ้ยน้ำตาไหลอีกแล้ว นะ4อย่าง4อย่างนี้ก็คือ1เวลาจะทำให้เป็นโอกาสนี่1ทำก่อนเขา ทำได้ไหม2ทำให้ต่างจากเขาถ้าเกิดเราไม่ได้ทำก่อนแต่เราทำต่างให้มีความแตกต่างนะอันที่3คือทำดีกว่าเขา นะครับอันที่5ทำให้นานอันที่4ไม่ใช่5เอาทำที่4ทำให้นานพอไม่ใช่ป๊อปแป๊บแป๊บเอาเลิกซะแล้วบางทีทำได้ป๊อปแป๊บแป๊บแต่คำว่านานพอก็มีข้อคิดอีกนะไม่ใช่ทำกี่ปีแล้วถึงจะนานพอเอาจนกว่าเรียกว่าเราถึงจุดคุ้มทุนเราหรือว่ามันดีนะล่ะนะยังไม่ทันจะบางทีทำทำทำไปยังไม่ทันจะได้เงินคืนเลิกไอ้นั้นดีกว่าอีกแล้วผมเห็นมีหลายคนเลยโอ้โหใหม่ๆก็ตื่นเต้นเอาเรื่องไผ่ก่อนนี่แหละไม่ใช่นินทาก็เรื่องจริงทำทำทำไปเอ้า ไอ้นั้นดีแวบไปทำไอ้นั้นซะเขาก็อาจจะไปดีตรงนั้นก็ได้นะแต่ไผ่มันก็หมดไปมันก็ไม่ได้อะไรไงเลิกไปแต่ยังลุงนี่ก็โอ้โหยืนหยัดมาตรงนี้15 ปีแล้วแล้วถามว่าจะเลิกไหมไม่คิดเลยมีแต่คิดจะส่งทอดถ่ายทอดส่งต่อถึงรุ่นลูกตอนนี้กำลังกระซิบกระซิบว่ามีรุ่นใหม่เข้ามา2 คนนะดีใจดีใจพยายามถ่ายทอดกันว่าไอ้ที่เป็นยังไงไงเรื่องธุรกิจเรื่องพันธุ์เป็นยังไงพยายามถ่ายทอดไปนะครับอันนี้ก็คือประเด็นถ้าเราคิดว่าจะเป็นโอกาสของเราไหมอยากให้มอง4อย่างนี้นะในเชิงธุรกิจหน่อยๆนะมันจริงมันไผ่มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่า SME นะ คนทำไผ่มันก็เป็นธุรกิจ SME อุ้ยคันหัว นะครับ เอาแค่นี้ก่อนไม่งั้นเลยเดี๋ยวลุงพล่ามไปเรื่อยนะครับมี4อย่างนี้นะครับยึดไว้ครับขอบพระคุณในการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบพระคุณครับ